เซอร์ไพรส์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ลองมาดูกัน ใครที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ถึง จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆคนเลยนะครับ ว่าขอให้คนที่ดวงดีคนที่โชคดีเนี่ยจะมาเจอคลิปนี้จะมารับพลังงานในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่คุณจะไปรับฟังคำทำนายนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ลองมาดูกันครับว่า เซอร์ไพรส์ดีๆ เรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่ น่าตื่นเต้นนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับทุกคนเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่แม่นยำชัดเจนนะครับ และมีพลังงานดีๆ ไพ่งานฝีมือนะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนว่า ในเดือนกรกฎาคมเซอร์ไพรส์ของคุณเนี่ยหรือเรื่องราวดีๆเนี่ยมันมาจากการลงทุนการลงแรงการทำของคุณนะครับไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงว่าคุณจะมีเงินมากขึ้นนะครับจากสิ่งที่คุณทำนะครับหรือคุณกำลังแบบฝึกฝนลงทุนพัฒนาตัวเองนะครับเงินมันจะเข้ามาเยอะขึ้นหรือ ช่องทางรายได้ของคุณที่คุณทำอยู่อ่ะมันมีกระแสการเงินเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะครับหรือในไพ่ใบนี้อาจจะเป็นลักษณะของคุณกำลังเรียนรู้ทักษะอะไรบางอย่างอยู่การให้เวลากับตัวเองนะครับ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันคือเดือนที่คุณจะเริ่มเห็น เม็ดเงินเห็นกำไรอะครับหรือเห็นรายได้เนี่ยมากขึ้นหลายๆคนทำงานของตัวเองหลายๆคนอาจจะทำงานบริษัทหรืออะไรก็ตามแต่มันมี เงินเกี่ยวกับ ตำแหน่งเงินเกี่ยวกับรายได้เนี่ยเข้ามาหาคุณนะครับ เรื่องราวเซอร์ไพรส์เรื่องราวดีๆนะครับ ไพ่การปิดบังขึ้นมาไพ่ร่ำเรียนขึ้นมานะครับ เนี่ยครับคือการเรียนการเรียนรู้การลงทุนนะครับการเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆไพ่ปิดบังขึ้นมาเนี่ยมันเปรียบเสมือนไพ่สองดาบเนาะดังนั้นเนี่ยสิ่งดีๆเซอร์ไพรส์ที่อาจจะเกิดขึ้นเลยนะครับคือเรื่องราวอะไรที่ มันถูกปิดซ่อนอยู่ คุณจะได้รับรู้นะครับคุณจะได้รับทราบนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งเลยนะครับคือ การมีข้อมูลบางอย่างเข้ามานะครับใครทำงานออนไลน์ใครที่ ทำงานที่เป็นสาธารณชนทำเพจทำช่องหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันมีโอกาสที่จะมีคนเห็นคุณมากขึ้นนะครับ สิ่งดีๆนะครับเซอร์ไพรส์เรื่องราวดีๆที่จะเข้ามา ในเดือนกรกฎาคมนี้ การให้เวลากับตัวเองในการเรียนรู้คือสิ่งสำคัญมากๆ ไพ่ก้าวต่อไปหรือไพ่ move on นั่นแสดงว่ามันมีการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง ในการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างมันมาพร้อมกับสิ่งใหม่ที่ดีเสมอนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้เซอร์ไพรส์สำหรับบางคนเลย มันคือการเปิดออกของเส้นทางใหม่ การเปิดออกสู่โอกาสใหม่ๆสำหรับบางคนก็ได้นะครับ หนทางใหม่ๆ หนทางรายได้ใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีไพ่พุ่งทะยาน ไพ่พุ่งทะยานตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณมีความกล้า คุณมีความเชื่อ แล้วคุณก็จะลุยทำ หรือบางคนมันเป็นสัญญาณข่าวดีของการเดินทาง สัญญาณของการพบเจอประสบการณ์ใหม่ๆที่ดีขึ้น นั่นแสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นมา แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับคุณ เรื่องราวดีๆ เซอร์ไพรส์สิ่งดีๆนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วผมรู้สึกว่า สิ่งดีๆอ่ะมันมาจากตัวคุณนะครับ การที่คุณมีมุมมองที่ดีนะครับเนี่ย Queen of Coins เงินมีโอกาส ที่จะ เขาเรียกว่าได้เงิน โปรเจกต์ได้เงินนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเลย คุณจะมีเงินมากขึ้นจากการเรียนรู้นะครับ หรือการเสริม ด้านการเงินของคุณคืออะไร คืออ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงิน การลงทุนนะครับ หรือการเพิ่มเติมเรียนรู้ในทักษะที่คุณมีอยู่ หรือเรียนรู้ในทักษะใหม่ๆที่ทำให้คุณทำให้คุณสร้างเงินมากขึ้น ไพ่เงินขึ้นมานะครับ มันมีเงินเข้ามาเห็นไหมครับ เงินตำแหน่ง เงินจากธุรกิจ เงินที่มันมากขึ้นที่มันจับต้องได้ครับ หรือ ในไพ่ใบนี้ มันคือ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ มันมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นมาสำหรับคุณ King of Swords ไพ่ของการตัดสินใจ แม้ว่าการตัดสินใจอะไรบางอย่างของคุณอะแต่มันเป็นการตัดสินใจที่ทำให้คุณออกจากความทุกข์หรือทำให้คุณออกจากสิ่งที่มันไม่ได้บริการชีวิตของคุณให้ดีขึ้น นั่นแสดงว่า เซอร์ไพรส์เรื่องราวดีๆในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันคือบางคนที่ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ จักรวาลจะส่งเป็นการตัดสินใจหรือเป็นความยากลำบากในการตัดสินใจเพื่อให้คุณเลือกเส้นทางที่ดีกับตัวคุณ นะครับ ดังนั้นคุณมานั่งทุกข์นั่งเศร้าไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันคือ low vibration คุณต้องปรับตัวเองให้อยู่ในคลื่นของความมั่งคั่งร่ำรวยคลื่นของความสุขนะครับ หรือ vibration ของความสุข การพาตัวเองไปสู่โอกาส มันมีการเงินรอคุณอยู่ เนี่ยครับ Ten of Cups Ten of Cups เนี่ยเป็นอะไรที่ดีกับชีวิตของคุณ เป็นอะไรที่คุณปรารถนา เป็นอะไรที่คุณอยากให้เกิดขึ้น ดังนั้น Ten of Cups พลังงานของสิ่งที่คุณปรารถนาอยากจะให้เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าคุณไม่ move on ไม่เคลียร์พลังงานของตัวคุณนะครับ มันมีพลังงานของ Five of Cups ขึ้นมาคือ ฉันยังยึดติดอยู่กับสิ่งต่างๆ บางอย่าง ยึดติดกับคนเก่า ยึดติดกับสิ่งเก่าๆ ยึดติดกับ มุมมองเก่าๆ หรือความเชื่อเก่าๆ ที่มันจำกัดคุณไว้อยู่ ดังนั้นไพ่ Ten of Cups กำลังบอกกับคุณว่าคุณต้องปรับความรู้สึกใหม่ ปรับอารมณ์ใหม่ ปรับความคิดใหม่ ปรับมุมมองใหม่แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะครับ หรือคุณจะได้รับสิ่งดีๆ มันมีเซอร์ไพรส์ในความสัมพันธ์ขึ้นมา บางคนอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ของคนโสดที่เออ มันอาจจะมีคนเข้ามาคุยนะครับ เซอร์ไพรส์ในที่นี้มันอาจจะเป็นการ กลับมาของความสัมพันธ์เก่าๆ มาคุยกันมาเคลียร์กันมาปรับความเข้าใจกันก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งมันขึ้นมาสามพลังงานนะครับ คือการจบความสัมพันธ์ของคนเก่า แล้วคุณเจอคนใหม่นะครับ หรือคนที่เห็นคุณค่าของคุณ หรือ คนที่รักคุณมากพอเท่ากับที่คุณรักตัวคุณเองนะครับ นั่นคือเซอร์ไพรส์นะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันต้องจบลงอ่ะ มันเป็นเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ แต่ มันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณเนี่ย ชัดเจนมากๆว่า Ten of Swords เซอร์ไพรส์สำหรับบางคนเลยนะครับ มันคือเซอร์ไพรส์เลยนะครับ คือการเปลี่ยนแปลงการ transformation ที่นำมาซึ่งสิ่งดีๆ บุคคลที่ดี สถานการณ์ที่ดี การเงินที่ดี โอกาสทางการเงิน โอกาสทางอาชีพใหม่ๆ หรือตัวคุณพาตัวคุณนั่นแหละครับ ไปสู่การเติบโตในเรื่องราวของธุรกิจ ในเรื่องราวของการเงิน คุณหวังเงิน ความสำเร็จ ความมั่นคงในอาชีพการงาน คุณจะได้รับเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างในเดือนกรกฎาคมนี้ แน่นอนที่มันเป็นการตัดสินใจเพื่อให้คุณเติบโตทางอาชีพหรือธุรกิจของคุณนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ